เฮี้ยน วิญญาณ หลอน ในเมืองชนบทที่เต็มไปด้วยหมอกหนา และที่ไหนๆก็ดูเหมือนจะเงียบสงบเกินไป มีฟาร์มเก่าตั้งอยู่กลางทุ่งกว้าง ห่างไกลจากความวุ่นวายของโลกภายนอก ฟาร์มนี้เป็นของชายคนหนึ่งชื่อนายรน เขาอาศัยอยู่ที่นั่นกับครอบครัวในช่วงสุดท้ายของชีวิต การที่เขามีชีวิตอยู่มานานจนแก่ชราทำให้สภาพร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแอและถดถอยลงไปเรื่อย แต่ที่จริงแล้ว สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่ความสงบสุขจากการรักษาตัวเอง แต่เขากลับรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังเข้ามาครอบงำที่นี่ ในตัวเขาและในบ้านของเขา วันหนึ่ง ครอบครัวของเขามารวมตัวกันที่ฟาร์มนี้เพื่อต้อนรับช่วงเวลาสุดท้ายของนายรน ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต คนในครอบครัวทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ทั้งลูกชาย ลูกสาว และลูกเขยลูกสะใภ้ต่างก็เงียบสงบ และให้ความเคารพกับการสิ้นสุดของชีวิตของเขา แต่ภายในความเงียบสงบนี้กลับมีบางสิ่งที่ไม่สงบตามมา ในยามค่ำคืน ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมทั่วทั้งฟาร์ม ทุกคนได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังมาจากห้องของนายรอน เสียงเหมือนคนเดินไปมาในบ้าน แม้จะไม่มีใครอยู่ หรือบางทีก็เหมือนเสียงกระซิบที่ดังอยู่ในหู แต่พอหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย ความรู้สึกของความไม่สบายใจเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเริ่มฝันร้ายในทุกคืน ลูกสาวคนหนึ่งชื่อพิมพ์ เริ่มฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆอยู่บ่อยครั้ง บางคืนเธอเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางทุ่งตอนกลางคืน ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจ แต่บางทีเมื่อพิมพ์ตื่นขึ้นเธอก็เห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างๆเตียง บางทีแค่แวบเดียวก็หายไป แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่ติดตามเธอไปทุกหนทุกแห่งทำให้เธอเริ่มไม่มั่นใจว่าในบ้านนี้มีอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เพียงแค่ความทรงจำเก่าๆที่นายรนทิ้งไว้ วันวันหนึ่ง ลูกเขยของนายรอนเดินเข้าไปในห้องเก็บของเก่าในบ้านเพื่อตรวจสอบสิ่งของต่าง แต่เขากลับพบกับกล่องไม้เก่าที่ปิดผนึกด้วยสายหนังเก่า มันดูเหมือนจะเป็นของสำคัญ เพราะมีอักษรแปลกๆเขียนไว้บนกล่องนั้น เมื่อเปิดออกมาเขากลับพบกระดูกที่ถูกฝังไว้ในผ้าขาว ในขณะที่ทุกคนยังคงไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด พิมพ์ก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นรอบๆบ้าน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนเดินไปมาในห้องที่ว่างเปล่า และมีแสงไฟสลัวรอดออกมา แต่พอเข้าไป ทุกอย่างก็เงียบสนิท เสียงทุกอย่างหายไปและไม่มีใครอยู่ที่นั่น พิมเริ่มรู้สึกเหมือนว่าเธอไม่ใช่คนเดียวที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้ แต่บางสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้กำลังตามเธออยู่ ยิ่งเวลาผ่านไปเรื่องราวของวิญญาณที่ไม่สงบยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยทุกคนในครอบครัวเริ่มสัมผัสถึงความผิดปกติในบ้านนี้ ทุกคืนเงาที่มืดมิดจะค่อยๆขยับเข้าใกล้เรื่อยๆ และฝันร้ายที่ฝังลึกในจิตใจยิ่งเพิ่มขึ้นจนไม่มีใครหลับสนิท บางคนถึงขั้นเริ่มพูดถึงวิญญาณที่ไม่สามารถปล่อยวางได้ ในคืนหนึ่งที่ไม่มีแสงสว่างจากดวงจันทร์เสียงร้องของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากห้องของนายรน เป็นเสียงแหบแห้ง เสียงที่เหมือนจะหลุดออกมาจากความมืด ทุกคนในบ้านตื่นตกใจและรีบวิ่งไปดู แต่พวกเขาก็ไม่พบอะไรนอกจากความมืดมิด วิญญาณที่ถูกฝังอยู่ในที่นี่ ไม่เคยไปไหน ครอบครัวของนายรนเริ่มตระหนักว่าความมืดในบ้านนี้ไม่ได้เกิดจากความทรงจำของเขาเท่านั้น แต่มันเกิดจากความผิดปกติของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ลืมไม่ลง สิ่งที่ไม่ยอมไปจากฟาร์มนี้ และมันกำลังแผ่ขยายอำนาจเข้ามาครอบงำพวกเขาทีละน้อย ตอนนี้ไม่ใช่แค่การรอคอยการตายของนายรนเท่านั้น แต่ทุกคนรู้สึกถึงการหายไปของจิตใจของพวกเขา ความสยดสยองเริ่มแทรกซึมทุกอย่างรอบตัวทั้งในบ้านและในจิตใจของพวกเขา ทุกคนรู้สึกว่าความมืดมิดนั้นไม่ได้แค่ตามพวกเขามันกำลังก่อตัวขึ้นจากความกลัวที่เกาะกินหัวใจ และมันจะไม่ปล่อยให้ใครหลุดพ้นไปได้ ทุกสิ่งเริ่มทวีความเข้มข้นขึ้นในฟาร์มแห่งนี้ ความมืดที่ล้อมรอบทุกซอกมุมของบ้านค่อยไอ้ก่อตัวเป็นบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ท่ามกลางคืนอันมืดมิดที่ไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้และเสียงกรอบแกรบของไม้เก่าภายในบ้าน ทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ บางครั้งมันก็เหมือนจะล่องลอยไปกับความมืดแต่แล้วก็กลับมายืนอยู่ข้างๆพวกเขาในทันที พิมเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่เธอเดินไปในห้องใดห้องหนึ่ง เงามืดที่เธอเห็นก็จะเริ่มเคลื่อนหายไปมาบางครั้งเหมือนจะอยู่ใกล้เกินไปจนเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นที่คอ หรือบางครั้งก็เหมือนมีเสียงกระซิบข้างหูที่ทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยิน แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องแปลกที่สุด คืนหนึ่งที่อากาศเย็นจัด พิมพ์ตื่นขึ้นมาในกลางดึก เมื่อเธอลืมตาขึ้นเธอเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียง แต่เมื่อเธอพยายามจะขยับตัวหรือร้องออกไปร่างของผู้หญิงนั้นกลับคอยเลื่อนหายไปในความมืดพร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเบาว่า มันยังไม่จบ พิมพ์ตกใจจนเกือบจะไม่กล้าหลับอีกครั้ง แต่เสียงนั้นไม่หายไป มันยิ่งทำให้ความรู้สึกผิดปกติในใจของเธอทวีความรุนแรงขึ้น เธอเริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดนี้คืบคลานเข้ามาทุกส่วนของชีวิตประจำวันของเธอ ราวกับว่ามันกำลังกินเวลาและพื้นที่ของเธอ ไปทีละน้อย ในขณะเดียวกัน ครอบครัวคนอื่นๆ ก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเหล่านี้บ้าง พ่อของพิมพ์ ลูกชายของนายรน ได้ยินเสียงแปลกแต่มาจากใต้ดิน เมื่อเขาลงไปตรวจสอบเขาก็พบประตูห้องเก็บของเก่าที่ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา แต่อย่างน่าประหลาดใจเขากลับรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านออกมาจากใต้ประตูนั้น เสียงเหมือนการขยับตัวและกระซิบบางอย่างดังมาจากข้างใน เขาเปิดประตูออกมาและพบกับห้องมืดที่มีเงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เขาตะโกนเรียกให้ทุกคนมาช่วย แต่เมื่อพวกเขามาถึงทุกอย่างกลับเงียบสนิท ไม่มีอะไรเลยในห้องนั้น เพียงแต่ ความเย็นจากใต้ดินยังคลุมเครือไปทั่ว ในคืนนั้นเอง เมื่อทุกคนกลับมานั่งรวมตัวกันในห้องกลางบ้าน พิมเริ่มสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นที่พัดผ่านเข้ามาในห้อง แม้ว่าประตูและหน้าต่างทั้งหมดจะปิดสนิท ความมืดเริ่มทวีความหนาแน่นมากขึ้น จนพวกเขารู้สึกเหมือนถูกปิดล้อมอยู่ในห้องนี้ ทุกคนเริ่มหายใจไม่ออก พิมจึงตัดสินใจพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ แต่เมื่อเธอเปิดปากพูดออกไป เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในอากาศ ไม่มีใครตอบ จนกระทั่งมีเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากมุมหนึ่งของห้อง เป็นเสียงแหบแห้งเหมือนกระดูกที่กรอบแกบ เสียงกระซิบคำพูดที่ไม่มีใครเข้าใจ พวกเธอจะไม่มีวันหลุดพ้น ทันใดนั้น พิมหันไปมองที่มุมห้องและเห็น ผู้หญิงในฝันของเธอกำลังยืนอยู่ที่นั่น หญิงสาวคนนั้นยิ้มออกมาอย่างเช่าลาย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด พิมพ์ล้มลงไปบนพื้น ขนลุกไปทั้งตัว ทุกอย่างรอบตัวเธอ ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง และในขณะที่เธอจะหมดสติ หญิงสาวคนนั้นก็หายไปในพริบตา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา มันแย่ยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่พิมพ์ได้เห็นวิญญาณของหญิงสาวในฝันครั้งนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มพังทลายลงอย่างรวดเร็ว ทุกคนในบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าสะพรึงกลัวในตัวเอง พวกเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงความเย็นที่แทรกซึมไปทุกส่วนของบ้าน กลิ่นเหม็นอับของเผาเก่าลอยมาในอากาศ ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกปิดล้อมด้วยความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด คืนหนึ่ง เมื่อพิมพ์ตื่นขึ้นกลางดึก เธอกลับพบว่าห้องของเธอเต็มไปด้วยเงามืดที่ไม่รู้จัก พวกมันดูเหมือนจะเป็นเงาของวิญญาณที่ยังค้างคาบ้านแห่งนี้ และเธอก็ไม่สามารถเคลื่อนหายได้เลย ทุกอย่างรอบตัวเธอล้วนถูกครอบงำด้วยความกลัว จนเธอแทบจะหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเอง เสียงแหบแห้งจากมุมมืดของห้องก็พูดขึ้น เจ้าไม่สามารถหลบหนีจากเราได้ เราคือส่วนหนึ่งของฟาร์มนี้ พิมพยายามหันไปมอง แต่กลับว่าไม่สามารถเห็นอะไรมากไปกว่าความมืดที่ทวีความลึกลงไปเรื่อยๆ ในหัวใจของเธอเกิดคำถามว่า วิญญาณเหล่านี้เคยเป็นใคร หรือพวกมันคือสิ่งที่ไม่สามารถปลดปล่อยออกไปจากความทรงจำของคนที่ตายไปแล้ว ทันทีที่เธอพยายามจะลุกขึ้น ทุกอย่างรอบตัวเธอก็เริ่มหมุนวนไปมา ร่างกายของเธออ่อนแรงลงไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังกินชีวิตของเธอไปละน้อย ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนเป็นวงกลมใหญ่ จนพิมไม่สามารถหาทางออกได้ ในขณะเดียวกันคำตอบที่ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงก็ถูกเปิดเผยออกมา วิญญาณของหญิงสาวที่ปรากฏตัวในฝันของพิมพ์ คือวิญญาณของแม่ของนายรอน เธอได้เสียชีวิตในฟาร์มนี้ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเคยพูดถึงมาก่อน ความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านแห่งนี้ คือความสราและความโกรธของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกบีบคั้นด้วยความผิดหวัง และความเจ็บปวดจากการที่ต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเอง เธอไม่สามารถปล่อยวางได้ และโดยความที่เธอยังค้างคากับชีวิตในฟาร์มนี้ วิญญาณของเธอจึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ฟาร์มนี้ถูกครอบงำโดยความมืด ในที่สุดพิมพ์เข้าใจว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ได้ถูกตามหลอกหลอนจากความทรงจำของนายโรนันหรือวิญญาณที่ค้างคาเท่านั้น แต่พวกเขากำลังถูกหลอกหลอนจากความทุกข์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่สามารถห่างไปสู่การปลดปล่อยได้ พิมพ์พยายามร้องขอให้วิญญาณของหญิงสาวนั้นปล่อยพวกเขาไป แต่คำขอนั้นกลับถูกกลืนหายไปในความมืด ทันใดนั้น ความมืดทั้งหมดก็หายไปอย่างฉับพลัน เหมือนกับการสูญเสียไปในพริบตา ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ทุกคนในบ้านกลับไม่มีความรู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แฝงตัวอยู่ภายในใจของพวกเขาเอง พวกเขาตระหนักดีว่า แม้ว่าพวกเขาจะรอดจากวิญญาณนั้นมาได้ แต่ความทรงจำที่ติดตัวพวกเขาจะไม่มีวันหายไป ฟาร์มนี้ยังคงเงียบสงบเหมือนเดิม แต่มันกลับไม่ใช่ความสงบที่เคยมี ความมืดในฟาร์มยังคงรอคอยให้ใครบางคนเดินเข้าไป และวิญญาณของหญิงสาวยังคงวนเวียนอยู่ ตราบเท่าที่คนที่มาจากที่นี่ยังคงติดอยู่กับความเจ็บปวดของอดีต และทุกคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของฟาร์มแห่งนี้ ก็จะไม่มีวันหลุดพ้นจากเงามืดของมัน